สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศค่อนข้างจะครึ้มๆ พี่น้อง สมจิตก็อยู่สวน มื้อนี้ก็ได้มาเสียหญ้าสวนคือเก่าพี่น้อง ก็เป็นจั่งใดอากาศทางฝั่งไทย แล้วก็ทางต่างประเทศเป็นจั่งใด ก็ทางบ่าวสมจิตถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าอากาศก็พอดีเหมาะ อุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง ถือว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารก็ถือว่าเงยใบป่งใบป่งยอดได้เนาะพี่น้อง หลังจากที่ฝนขาดช่วงตอนหนึ่งก็ โอ้ ใบไม้ก็เหี่ยวแห้งเลยพี่น้อง อยู่หลังบ่าวสมจิตก็เป็นผักไปนั่นก็เป็นสวนยางผู้เฒ่าพี่น้อง สวนยางผู้เฒ่าบ่าวสมจิต สมจิตก็ได้มาถางสวนใกล้ๆ ติดต่อกันพี่น้อง เป็นดินที่เพิ่นแบ่งให้ถางเนาะพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้บ่าวสมจิตก็สิมาเว้าเรื่องโครงการผ้าป่าช่วยชาติเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นโครงการของหลวงตามหาบัว ที่สมจิตเคยทำคลิปก่อนเกี่ยวกับเงินสำรองหรือว่าทุนสำรองอยู่ประเทศไทย ในปัจจุบันถือว่าติดอันดับต้นๆ ของโลกเนาะ ถือว่ามีทุนสำรองแซงหน้าอเมริกา กานี่กาสมจิตก็ติดตามมาจากข่าวๆ ทางพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นอัปเดตลงมาเนาะพี่น้อง สมจิตได้กดเข้าไปติดตามเรื่องราวตัวนี้อยู่ Google ก็แฮ่งเห็นหลายเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับที่ไปที่มาของท่านหลวงตามหาบัว ที่เพิ่นเคยนำพาประชาชนเนาะ จัดงานบุญผ้าป่าเพื่อช่วยชาติ เพื่อเอาเงินเอาคำที่ประชาชนมาบริจาคหั้น เอาไปเป็นคลังหลวง เอาไปเป็นทุนสำรอง หลายคนก็อาจจะฮู้หลวงตามหาบัว สำหรับบ่าวสมจิตก็ยินแว่วๆ เนาะพี่น้อง ตั้งแต่ยังน้อยๆ ก็ยินแว่วๆ ว่าหลวงตามหาบัว ส่วนหลายคนนิยมไปบูชาพระองค์ของหลวงตามหาบัวเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าความศรัทธาของพี่น้องชาวไทย สมจิตไปไทยก็เห็นอยู่พี่น้อง ก็บ่ได้เจาะจิ้ม บ่ได้ถามถึงว่าที่ไปที่มาของหลวงตามหาบัวนี่ เพิ่นศรัทธา เพิ่นมีความดีความงามแนวใดเนาะ ต่อกับประเทศไทยเนาะ จนเท้าว่า FC ได้ส่งเรื่องราวดีๆ คลิปวิดีโอนี้มาให้เบิ่งก็จึงได้ฮู้คำตอบว่าหลวงตามหาบัวแม่นไผเนาะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นมีบทบาทแนวใด เพิ่นมีความสำคัญแนวใดต่อกับอันศาสนาพุทธ และกับอันลูกศิษย์ลูกหา หรือว่าอันต่อกับอันการช่วยชาติ หรือว่าการช่วยให้ประเทศไทยผ่านผ่าวิกฤตในครั้งนั้นในปี พ.ศ. 2540 หั้น สมจิตเบิ่งก็ โอ้ จั่งพ้อเนาะ พี่น้องชาวไทยเพิ่นจั่งยึดถือศรัทธา มีหลวงตามหาบัวแขวนคอและบ่ย้านพี่น้อง ไปทางใดก็เพิ่นว่า ก็มีเพื่อนร่วมงานของบ่าวสมจิตก็ เพิ่นก็ได้แขวนพระหลวงตามหาบัวนี่ สมจิตก็บ่ได้สร้างถามว่า เพราะว่าอยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็นิยมเกี่ยวกับพระองค์แขวนคอนะพี่น้อง ว่าติดรถติดอันบ้านไว้เนาะ เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อ ความเลื่อมใสใส่ศรัทธาในอันพระพุทธรูป หรือว่าศาสนาพุทธเป็นต้นนะ ก็สำหรับอันคลิปดังกล่าวก็บ่าวสมจิตสิพาท่านผู้ชมไป ฟังเสียงเนาะพี่น้องแล้วก็เบิ่งคลิปวิดีโอที่บ่าวสมจิตได้รับจากข้อมูล FC ทางฝั่งไทยถือว่าไปเบิ่งนำกันพี่น้องสมจิตก็ได้เบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วแต่ว่า น้ำตาแทบสิไหลจนซึมออกนะพี่น้องเบิ่งถึงความศรัทธาของอันพี่น้องชาวไทยในช่วงที่เกิดภาวะวิกฤตและเต็มใจที่จะบริจาค ปัจจุปัจจัยให้กับโครงการ ผ้าป่าช่วยชาตินี้ สมจิตก็บ่เคยเห็นพี่น้อง เพิ่งจะศึกษาประวัติศาสตร์ของเพิ่นแล้วก็โอ้โฮ จึงรู้ที่ไปที่มาว่าเพิ่นก็เป็นบุคคลสำคัญในการช่วย
ปลายปี
กอบกู้วิกฤต
2539 จนถึงต้นปี 2540 ประเทศไทยต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ
ประเทศไทยในช่วงนั้น
หรือที่เรียกกันว่าวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง จนเกือบตกอยู่ในสภาพล้มละลายกันทั้งประเท้ศ
โอ ปัจจุบันนี้เนาะพี่น้อง
ของเราจะมีความปึกแผ่นมั่นคงขึ้นมาย่อมอาศัยพี่น้องชาวไทยทั้งชาติเป็นผู้รักชาติสงวนชาติของตน
นี่
แล้วก็มีความเสียสละ เพื่อบำรุงรักษาชาติไทยของเรา
ไม่น่าลุกพี่น้อง
ในช่วงเวลาเดียวกันครับ หลวงตาจากวัดป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี ได้ประกาศจัดตั้งโครงการผ้าป่าช่วยชาติ เพื่อระดมเงินบริจาคนำมากอบกู้วิกฤตการณ์ในครั้งนี้ ไม่มีใครคาดคิดครับว่าโครงการนี้จะสามารถระดมเงินและทองคำมูลค่านับหมื่นล้านบาท
โอ้โฮ
ได้ในเวลาไม่กี่ปี และเป็นโครงการที่อยู่ในความสนใจของชาวไทยอย่างต่อ
หมื่นล้านบาท
เนื่อง ความจริงไม่ตายในวันนี้ครับ เราจะร่วมย้อนรำลึกถึงพลังศรัทธายิ่งใหญ่ของชาวไทย ในโครงการทอดพระป่าครั้งสำคัญ ที่นับว่ามีส่วนช่วยให้ประเทศไทย ได้ฝ่าวิกฤตการณ์ในครั้งนั้นมาได้
โอ้โฮ จักทองเป็นแท่งจักทองเป็นเส้น จักเงินจักหยังพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่
และบุคคลที่สามารถรวมศรัทธาของชาวไทยได้ทั้งประเทศ ให้เป็นหนึ่งเดียวได้ก็คือ พระสงฆ์ที่เหล่าลูกศิษย์ลูกหาเรียกชื่อท่านว่า หลวงตามหาบัว
โอ้ จังพอ คนไทย คนลาวที่ไปทำงานอยู่ไทยก็ มี พระแขวนคอส่วนหลายเป็นพระ
ถึงยังไงเรามีกำลังขนาดนั้นเราต้องออกไปช่วย
อัน หลวงตามหาบัวหลายพี่น้องเห็นหลายอยู่
ย้อนกลับไปเมื่อปลายปี 2539 ถึงต้นปี 2540 ยุครัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรี
โอ้
ประเทศไทยเผชิญกับภาวะวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำ สถาบันการเงินต้องปิดตัวลงถึง 56 แห่ง รัฐบาลพยายามปกป้องค่าเงินบาท
โอ้โห
ด้วยการนำเงินสำรองระหว่างประเทศมาใช้ และสุดท้ายต้องกู้เงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ IMF จำนวนมหาศาล
ได้เยอะแล้วเนี่ย
หลวงตาได้รับฟังเรื่องราวปัญหาเศรษฐกิจ
รับไปเลยกับทองคำคราวนี้นะ
ที่กระทบความเป็นอยู่ของผู้คน
1 ล้าน
ท้ายที่สุดท่านจึงมีดำริให้จัดตั้งโครงการผ้าป่าช่วยชาติขึ้น
นอก ในชาติ
ในปี
ก็ไม่
2540 ช่วงเวลานั้นมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ว่าจะ สาร
บ่ได้
ทุนสำรองระหว่างประเทศหมายถึง สินทรัพย์ต่างประเทศที่ถือครอง หรืออยู่ภายใต้การควบคุมโดยธนาคารกลางของแต่ละประเทศ และสามารถนำออกมาใช้ประโยชน์ได้ทันทีเมื่อจำเป็น
ทุนสำรองระหว่างประเทศ
มีหน้าที่สำคัญในการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ รวมถึงค้ำประกันยอดการพิมพ์ธนบัตรออกมาใช้งาน ส่วนมากอยู่ในรูปแบบทองคำ เงินตราต่างประเทศสกุลต่างๆ หรือตามแต่ข้อตกลง ซึ่งหลวงตามหาบัวเรียกทุนสำรองส่วนนี้ว่าคลังหลวง
นี่ระดับของชาติคือทองคำที่กำลังนำเข้าคลังหลวงเวลานี้นะ
อืม
คลังหลวงนี่คือชีวิตจิตใจของชาติไทยเราทั้งชาติรวมตั้งแต่พระมหากษัตริย์ลงมา ในคนทุกคนเป็นเจ้าของสมบัตินี้หัวใจอยู่กับสมบัตินี้คือคลังหลวงของเราเพราะนั้นจึงต้องรักษาอย่างเข้มงวดกวดขันถ้ามาแตะต้องนี้แล้วเรียกว่าจะทำลายชาติไทยทั้งชาติ
โอ้โฮ
โครงการพระป่าช่วยชาติของหลวงตามหาบัว ได้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2541 เพื่อนำทองคำและดอลลาร์ไปฝากเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ แม้จะเกิดขึ้นด้วยความปรารถนาดีที่ต้องการเห็นคนในชาติ ร่วมแรงร่วมใจฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนั้นไปด้วยกันแต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งครับ
โอ้
ที่ตั้งคำถามว่า กิจของสงฆ์คือการเรียนรู้และปฏิบัติเพื่อการบรรลุธรรม แต่โครงการที่ท่านกำลังสร้าง ใช่กิจของสงฆ์ตามพระธรรมวินัยหรือไม่
วันที่ 6 กรกฎาคม 2541 4 เดือนหลังเปิดโครงการ ได้รับเงินบริจาคก้อนแรกจำนวน 1,278,000 ดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โฮ
การบริจาคครั้งที่ 2 ได้เงินจำนวน 3 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และทองคำน้ำหนัก 1,000 กิโลกรัม
โอ้โฮ3 ล้าน อ๋อ1ตัน ทองคำ 1 ตัน
โครงการผ้าป่าช่วยชาติของหลวงตามหาบัว ได้รับเงินบริจาค ทั้งในรูปตัวเงินและทองคำเป็นจำนวนมหาศาล และได้ส่งมอบให้ธนาคารแห่งประเทศไทย เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงพลังศรัทธาของชาวพุทธไทย
เบิ่งนี่นะพี่น้อง
ที่เข้ามามีบทบาทในทางการเมือง
โซ่เงินโซ่คำ
โครงการผ้าป่าช่วยชาติที่เกิดขึ้น กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยในชาติ ในเวลาอันรวดเร็ว นับเป็นวาระแห่งชาติที่หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ ต่างนิมนต์หลวงตามหาบัว ไปแสดงธรรมเพื่อร่วมบริจาคกับท่านครับ
โอ้ โห
ไม่นับผู้คนอีกจำนวนไม่น้อย
วาระแห่งชาติ
ที่หลั่งไหลเดินทางมาที่วัดป่าบ้านตาด เพื่อฟังธรรมจากหลวงตา นับเป็นเหตุการณ์ที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อทุกแขนงในยุคนั้น ในขณะที่หลายๆคนก็สงสัยครับว่า ท่ามกลางเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ แต่ทำไมชาวไทยจำนวนมาก ต่างยินดีที่จะสละทรัพย์ของตัวเองให้กับโครงการนี้
การที่เมืองไทยของเราจะมีความน้อยมีความเจริญรุ่งเรือง
โอ้โห แม่หนาวลูกพี่น้อง
มีความยิ้มแย้มแจ่มใสแก่คนไทยเราและเมืองนอกนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับการเสียสละ ไม่เพียงขึ้นอยู่กับคนมารวมกันในสนามหลวงนี้เป็นจำนวนมาก
เป็นคำสอนที่เพิ่นสอนนะพี่น้อง
แต่ต้องขึ้นอยู่ในวัตถุประสงค์ที่ชาติไทยของเราทั้งสิ้นต้องการได้แก่ความเสียสละ
ถ้าว่าใครก็ตามจะเป็นนายกก็ตามจะเป็นใครก็ตาม
โอ้โห
ดอลลาร์
เอาประกาศช่วยชาตินะไม่มีทาง เพราะอะไรเพราะเขาไม่เชื่อ อันนี้คือศรัทธาคือความเชื่อว่าหลวงตาเนี่ยมันต้องเอาไปถึงจุดหมายปลายทางได้ เพราะความเชื่อในบุคคลเชื่อในผู้นำในจุดนี้ไม่ใช่ในผู้นำบริหารประเทศนะเชื่อผู้นำที่จะนำเงินนำทองเนี่ยเข้าไปไว้ในคลังหลวง
แล้วหลวงตาก็ไม่ได้ว่าบอกว่าจะเอาแต่คนที่ทำเยอะๆไม่ใช่คนทำ5 บาท 10 บาท 20 บาทนี้หลวงตาก็ยินดีรับกับเขาก็
โครงการผ้าป่าช่วยชาติดำเนินเรื่อยมาตั้งแต่ปี
โอ้
2541 สิ้นสุดในปี 2547 ธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับมอบทองคำและเงินบริจาคเข้าคลังหลวงรวมทั้งสิ้น
2500 โอ้โห 6ปี
12 ครั้ง
12 ครั้ง
มียอดรวมทองคำแท่งจำนวน
รวม
825 แท่ง น้ำหนักราว 10,000 กิโลกรัม
โอ้โห
และเงินจำนวน 10,214,600 ดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โหพี่น้องมาเบิ่งแล้วกะ อันนี้แค่โครงการผ้าป่าช่วยชาติ ถือว่าประชาชนคนไทยก็ยอมรับอีหลีว่า เป็นคนที่มีความสามัคคีฮักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ หลวงตามหาบัวได้มีแนวคิดริเริ่มจัดโครงการผ้าป่าช่วยชาติ เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2511 หาปีพ.ศ. 2547 ก็ร่วมการได้รับและก็ร่วมได้รับการบริจาคเป็นเงินเข้าคลังหลวงถึง 12 ครั้ง แล้วก็มีมูลค่าเป็นทองคำ 10,000 กิโลกรัม โอ้โห คำอันมหาศาลแท้ๆพี่น้อง 10,000 กิโลกรัม แล้วก็มีเงิน แล้วก็ได้รับเงิน 10 ล้านกว่าดอลลาร์ โอ้โห อย่างพอเนาะ อันไทยยังมีทองคำหลาย ถือว่าอันดับต้นๆของโลก แล้วก็มีทุนสำรองหลาย ก็นี่เป็นปัจจัยหนึ่งเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้ประเทศไทยมีทองคำหลายถึงปัจจุบันนี่พี่น้อง โอ้โห สาธุเนาะ ด้วยความศรัทธาของเพิ่น บ่าวสมจิตเห็นแล้วก็ขนลุกพี่น้อง เห็นถึงความเลื่อมใส ความศรัทธา แล้วก็ความเชื่อมั่น แล้วก็ความสามัคคีของคนภายในชาติไทย ก็เฮ็ดให้ประเทศไทยผ่านผ่าวิกฤตดังกล่าวมาจนได้ จนถึงทุกวันนี้ วันนี้เราสิมาอ่านเบิ่งความรู้สึกของพี่น้องชาวไทยว่าเพิ่นมีความรู้สึกแนวใดต่อกับโครงการดังกล่าวเนาะพี่น้อง คอมเมนต์แรกว่า ยิ่งพออ่านประวัติศาสตร์หลวงตามหาบัวแล้ว ยิ่งเจอคลิปนี้ ฮักและศรัทธาหลวงตามหาบัวมาก ปฏิบัติธรรมตามคำสอนหลวงตาค่ะ พระอรหันต์กู้ชาติ ดังคำทำนายของหลวงปู่มั่นจริงๆค่ะ หลวงปู่มั่นนี่ก็แม่นไผเนาะพี่น้อง บ่าวสมจิตก็ยังบ่ทันลงลึกเกี่ยวกับหลวงปู่มั่น คอมเมนต์ต่อมา ตอนนั้นอายุ 15 ปี ได้ยินแต่ชื่อผ้าป่าช่วยชาติ ไม่เข้าใจว่าคืออะไร เสียดายไม่ได้ทำบุญกับหลวงตาเลย ก็ถือว่าหลายความคิดเห็นเนาะพี่น้องที่สมจิตได้เลื่อนเบิ่ง โอ้โห ความคิดเห็นไปก็สาธุสาธุเนาะ อนุโมทนานำเนาะ แต่ละความคิดเห็นก็ได้ โอ้ สำหรับคลิปนี้สมจิตกะสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง กะสมจิตกะได้รับรู้ข้อมูลก็อยากมานำเสนอ เพราะว่าช่วงนี้กะประเทศลาวกะอาจเจอภาวะวิกฤตเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับอันเศรษฐกิจเงินเฟ้อค่าครองชีพแพงเนาะ ถือว่าเหมาะสมเนาะในช่วงนี้ ถ้าว่าอันมีวีรบุรุษ หรือว่าเป็นฮีโร่เนาะที่จะมากอบกู้ประเทศชาติเนาะพี่น้อง โดยเฉพาะแม่นเกิดภาวะวิกฤตเนี่ย ถ้ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่อันมีความรู้ความสามารถมาอันจัดการมากอบกู้วิกฤตได้ ก็ถือว่าประเทศนั้นก็จารึกคุณงามความดีดังกล่าวเอาไว้ตลอดรุ่นลูกรุ่นหลานเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอัน ประวัติศาสตร์อันหนึ่งที่สอนให้คนรุ่นหลังรู้ว่ากาลครั้งหนึ่งก็ ประเทศเคยเจอวิกฤตก็ยังมีอันบุคคลที่สำคัญ กอบกู้วิกฤตนี่ก็เป็นบทเรียนให้แก่คนรุ่นใหม่ที่จะสืบทอดกันมาสำหรับคลิปนี้สมจิตก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องก็ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้อย่าลืมฝากกดติดตามให้กำลังใจอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้บ่าวสมจิตเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายขอกราบคำว่าสบายดีสวัสดี